ยังเป็นธรรมคู่อยู่มีบุญมีบาปมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกอยู่เป็นเรื่องธรรมดามาก พระอริยเจ้าระดับพระโสดาบันเนี่ย จะรู้เลยว่าไม่มีทางเสื่อม ไม่มีทำความไม่ดีเห็นไหม จะเห็นคุณค่าแห่งศีล อ่ะ ไม่ใช่ไปท่องเอานะทีเนี้ย เพราะฉะนั้น มันถึงแยกออกระหว่างโลกธรรมในมั่นคงและแยกได้ชัดเจนมาก ถ้าศีลเข้าไปสู่ถึงจิตถึงใจเป็นระดับพระโสดาบันขึ้นไป ไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์หรอก อ่ะ เป็นผู้มั่นคงในศีลเป็นผู้ที่ไม่เสื่อมเห็นไหม ทุกวันนี้มันเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ถึงมาบวชก็ยังเป็นปุถุชนอยู่นั่นเอง ก็ย่อมมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกเป็นเรื่องธรรมดามาก คือต้องลงอบายอยู่เดี๋ยวก็สวรรค์เดี๋ยวก็นรกอยู่ไงประมาณนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็น ยังเป็นธรรมคู่อยู่ ไม่ใช่เป็นสัจธรรมสัจธรรมแปลว่าอันเดียวไม่เป็นคู่ละเด่นอยู่เป็นเอกตาเป็นหนึ่ง เห็นไหม ส่วนนอกนั้นปุถุชนเนี่ยมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกเห็นไหมมีสุขมีทุกข์ มีบุญมีบาปเห็นไหม ยังคู่อยู่ ยังมีเกิดมีตายอยู่ อะ ไม่ได้เป็นอันเดียว ไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมใจจิตยังไม่เข้าถึงสัจจะคือเป็นอันเดียวนะ เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น นะไม่ต้องไปตั้งชื่อแยกแยะว่า จิตกับความคิด คำปรุงแต่งคนละอย่างไม่ต้องไปพูดถึงหรอก อ่ะ จริงไหม จริงไหมถ้าผมพูดว่าจิตกับความคิดเนี่ย คนละอย่างกัน เราก็จะเห็นชัดเจนอยู่แบบหนึ่ง เราก็จะไปแยกอะไรยากก็หูกับเสียงมันคนละอย่างหูก็หูเสียงก็เสียงได้ยินจริงไหม ถ้าไม่มีหูมันจะมีเสียงหรือถ้าหูหนวกอ่ะ ซึ่งจิตกับความคิดเนี่ยเหมือนกันเนี่ย ฮะ เราแยกออกไม่ได้หรอก โมหะเฉยๆหรอก ไว้ถ้าไม่เข้าถึงความเป็นสัจธรรมหรืออันเดียวเนี่ยเป็นเอกตาเนี่ย ไม่มีทางที่จะรู้เรื่องพวกนี้หรอกมันก็ได้จะคิดด้วยเหตุด้วยผลคำนวณเรา ปิดนรกไม่ได้หรอกปิดอบายไม่ได้หรอกจำไว้ถ้าไม่ได้ฝึกปฏิบัติจนจิตเข้าไปถึงตัวเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ฮะผู้มุ่งสู่ตัวนี้แล้วไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องผิดเรื่องถูกเรื่องบุญเรื่องบาป มุ่งสู่ไปสู่มรรคสู่ผล นิพพานอย่างเดียวเห็นไหมไม่มีทางเสื่อม เพราะเห็นโทษ เห็นภัยของการเกิด ของบุญของบาป นะ เห็นโทษเห็นภัยของวัฏสงสารหรือสังสารวัฏเห็นโทษเห็นภัยของสวรรค์และนรก คือเห็นโทษเห็นภัยของการเกิดนั่นเอง เห็นไหม แต่ทุกวันนี้มันมีอะไรล่ะ เห็นไหม จำไว้มันผิดทาง มันไม่เข้าใจมันไม่เข้าไม่ถึงธรรมนั่นเองมันก็เป็นการยากมาก หลวงตาถึงมองเห็นหมด ไม่ว่าท่านจะบวชมา100 พรรษา200 พรรษาก็ตาม ถ้าตราบใด เนาะ จิตยังเข้าไม่ถึง สัจธรรมนะ มันก็จะมีความเสื่อมอยู่นั่นเอง นะ ไม่ต้องให้ใครมาตรวจสอบมาตั้งหรอกตรวจสอบตัวเองนะลูกไม่เชื่อ เราตั้งมั่นขนาดไหนในศีล พวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะไม่มีความเสื่อม เพราะฉะนั้น ปัญหาจะเกิดขึ้นได้เฉพาะปุถุชนนะ ความหลอกลวงโกหกปิ้นป้อนมารยา จิตที่เป็นอกุศลอยู่เนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะ มันจะพาตนเอง ไปอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนตรงนั้นแหละ ยิ่งมีเงินมีอำนาจ ก็ยิ่งทำความเลวร้ายทำบาปอกุศลได้เยอะที่สุดนะถึงพูดคำว่า คนรวยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีนะ จริงไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าความรวยคนรวยไม่ใช่เป็นคนไม่ดีอย่างนั้นนะ พูดถึงเห็นไหม คนรวยเป็นคนดีก็มีนั่นเอง คนรวยเป็นคนไม่ดีก็มี เป็นเรื่องธรรมดา นะ คนมีความรู้สูงๆเรียนรู้จบปริญญาเอกหลายใบก็ไม่ใช่เป็นคนดีเห็นไหม ในยากของความดีเนี่ยนะ ในทางเห็นทางธรรม ต้องมีจิตใจที่มีศีล มีความกตัญญู นั่นแหละอย่าไปพูดถึงนั่นแหละคือคุณธรรมมันก็จะเป็นอันเดียวกัน เนาะ เห็นไหม มันมีครบบริบูรณ์ทุกอย่างเกิดที่จิตเห็นที่จิตถ้าเห็นจิตแล้วมันก็เห็นทุกอย่าง ไม่ต้องไปแยกว่าจิตกับความคิดมันคนละอย่างกัน อ้าว มันก็แยกได้ถ้าจะไปแยกเสียเวลาแยกทำไมก็รู้อยู่แล้วว่าหูกับเสียงมันคนละอย่าง